ขอสวัสดีครับ FC แฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาสุด Channel นะครับ เอามาพบมาพ้อกันมื้อนี้นะครับก็เป็นวันจันทร์ที่ 29 นะครับ เมษายน 2567 นะครับ แรม 6 ค่ำเดือน 5 ปีมะโรงนะครับ มาพ้อกันมื้อนี้ตาสุดกับสิพา FC ไปติดตามเบิ่งเลขของกุมารทองนะครับ ที่ตาสุดได้ นัดกับบังเพิ่นไว้นะครับ บังเพิ่นมีกุมารทองบอกเลขนะครับ งวดว่างหันเพิ่นก็บอก ถืกนะครับ198ว่างหันนะครับ ข้างบนว่างหันนะครับก็ แตก2ตัวนะครับ2ตัวบนนะครับงวดว่างหันนะครับ เพิ่นก็ เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ แต่ว่าตาสุดเขาก็หูจักเพิ่นนะครับ บังนะครับบังเข้านะครับเพิ่นอยู่กรุงเทพนะครับตาสุดกะสิ ขออนุญาตฮัลโหล โทรไป ถามเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นงวดนี้เพิ่นได้ไปนะครับ บังเข้านะครับ
ครับ
ครับฮัลโหลครับบัง
ครับ
ว่าสิมา ตามแนวทางไปให้ FC เพิ่นแหมได้ไปน้อเลขกุมารทองไหม ได้ไป
โอ้ป่านนี้ยังหรอก ตัวเก่านั่นแหละ
ตัวใดแน่น้อบาทนี่ สิได้ลง สิได้เอาลงให้ FC เพิ่นได้มื้อนี้ได้ตัวใดแน่
เดี๋ยวที่รถอยู่เดี๋ยวส่งไปให้
เอากำลังอันลงคลิปอยู่ไหมเดี๋ยวนี้แหม บอกได้บ่บอกได้บ่บอกโลด บ่โดนเราขอเวลา ขอเวลาจัก10 นาที แป๊บเดียว
เมื่อกี้รถอยู่ไหม
มีหม่องจอด
ส่งลูกค้าอยู่เนี่ย
มีหม่องจอดบ่
อ๋อส่งลูกค้าอยู่ไม่ได้จอดแล้ว
โอ้ เว้าไปเลยได้บ่ เว้าไปเลยได้บ่
ตัวเก้ากับ ตัวเก้ามันกับ195
195
ครับ
195
91 95
สองตัวสองตัว91 95ติ
ครับ
สองตัว 91
อะไร ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างตัวไหน
6 6 7 6 5
67 65
ยังอีกอ่ะ 7 5
67 65อ้าว มีอย่างเนี้ย
เขียนไว้ก็เริ่มอย่างเนี่ย
67 65แล้วมันยังอีกวัน <laughs> 67 65เอาตัวเด่นๆเลยเอาตัวเด่นๆโลด
ตัวเด่นนะ
เอาแต่ตัวเด่นมัน
เอาตัวเด่นกัน6 7ไป
67เนาะ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวบ้านนี้ครับ
ข้างล่าง
ข้างบนเด้
บนกันนั่นแล้ว19กับ95
ข้างบน 95เนาะ
แค่นั้น ครับ มาหลายตัวเนาะ
ครับครับ
หลายตัวก็หลาย
หลายตัวมันก็ เสียเงินหลาย
ข้างล่างเขา เอา6 5น้ำก็ได้สองตัวแค่นั้น
ครับ เอาขอบคุณหลายๆบัง
ครับครับ
ครับเท่านั้นละ
ครับ
ขอบคุณครับเอาจังพอกันมาอีกเนาะ เครื่องขี่รถ เครื่องขี่รถกับพ้องกัน เอา ได้มาแล้วนะครับเลขกุมารทองของอาบังเข้านะครับ ได้มาแล้วได้มาแล้วบัน ได้มาแล้ว ได้มาแล้วได้มาแล้วบานนี้ เอาให้ FC นำไป พิจารณาบานนะครับ มันจะเป็นยังไง นี่คือกันกับ เลขของเจ้าดำบ่เลขกุมารทองนะครับคือกันบ่ แต่จังถ้าเบิ่งนะครับ เพราะว่ามืออื่นวันอังคารนี่ ตาสุดก็สิได้ ทำพิธีขอเลข ของให้ขอเลขกับเจ้าดำนะครับคือเป็นอังคารที่2มื้ออื่นนี้นะครับ ก็สิได้ทำพิธีขอ เป็นอังคารที่2นะครับมื้ออื่นวันที่30นะครับวันอังคารที่30มื้ออื่น เอา FC ก็รอติดตามเบิ่งนะครับเอามื้อนี้ เอาเลขของ กุมารทองของ อาบังเข้าไปเบิ่งกันก่อนนะครับไปพิจารณาเบิ่งนะครับเลขของเพิ่นก็ เข้ามาตลอดนะครับคือกันนะครับเลขของเพิ่นก็ได้นะครับ FC นำไป หยิบจับสลากกินแบ่งไว้นะครับ เลขก็มีอยู่ บ่หลายตัวนะครับเลขเพิ่นนะครับ ข้างล่างนี่ก็67 65นะครับ ข้างบนนี่ก็195 195 95 65นะครับ95 65 91ไก่ทำนองนี้นะครับ91ไว้ก่อนนะครับ91ไว้เพิ่นกัน91 91เอานะครับ นี่ ถ้าพูดอย่าง FC ไป แคปไว้ไปเบิ้งนะครับ ถือก็ถือใจ FC บ่นะครับถือกันบ่ เอานะครับ มื้ออื่นนะครับมื้ออื่นที่เป็นอังคารที่2ของงวดของเจ้าดำนะครับ FC ก็รอติดตามเด้อ FC เอ้ยนะครับ ว่ามันสิได้ตัวเก่ามันสิได้ตัวใหม่นะครับ ส่วนอังคารแรกนะเพิ่นได้997นะครับ97หรือว่า67นี่นะครับ คล้ายๆกันกับเลข ของกุมารทองตัวนี้นะครับ97 67นี่นะครับของเจ้าดำนะครับ แต่ว่า3ตัวนี่บ่คือกันนะครับ3ตัวนี่ของเจ้าดำนี่ได้100 001นะครับ แต่ของกุมารทองเพิ่นนี่ได้195 591นะครับ ของกุมารทองเพิ่น เอานะครับเดี๋ยวให้ FC แคปไว้นะครับ แคปไว้ แคปไว้เพื่อนำไป หาอยากนำไปพิจารณานะครับบ่นำไปพิจารณากะ เบิ่งไว้ประกอบ กันกับเลขมักของเจ้าของนะครับ เลขกุมารทอง นะครับ2 พฤษภาคม 2567นะครับ195นะครับ3ตัว195 95 9 95 65 91นะครับ สำหรับรางกับ67 65นะครับ65 56 67 76นี่แหละนะครับ เอานะครับเสียง FC แคปไว้นะครับ แคปไว้แคปไว้นะครับเอา แคปครับ1 2 3แคปครับโอเคนะครับ เอาสำหรับ ตัวเลขก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับทางช่อง ก็มีหน้าที่นำเสนอให้ FC นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มักเข้าก็ยัง พิจารณามันนะครับบ่มักเข้ากับเบิ่งผ่านไปนะครับ เบิ่งผ่านไปไว้จะก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า ตาสูตรเขาก็เอามาลงคลิปเป็น คลิปแรกนะครับของเลขกุมารทองนี่นะครับ เขาก็มาลงเป็นคลิปแรกนะครับเบิ่งไปไว้จะก่อนก็ได้นะครับ เบิ่งไปไว้จะก่อนก็ได้ ถ้ามันเข้าก็ อีกอะ งวดหน้าเขาก็จัง นำไปพิจารณามันนะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ ตาสุดกะ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับคลิปหน้าก็จังพ้อกันใหม่อีกมื้ออื่นนะครับวันที่30อังคารที่30มื้ออื่นจังพ้อกันใหม่นะครับ ก็ขอให้ FC ที่เขามาชมในช่องของตาสุดนี่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับมีแต่โชคแต่ลาภหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามาในมื้อนี้วันนี้ด้วยเถิด ขอสวัสดีครับ